ยัดใส่แล้วค่ะ หอมแขกกับลาบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากินลาบไส้อ่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะ <laughs> ติบข้าวเหนียวติบบักใหญ่ค่ะ ผักแกล้มเฮาก็มีหลากหลายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มากินผักเนาะค่ะเนาะ มาๆพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆเลยเด้นี่ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ลูกไปเปิดติบข้าวไว้ <laughs> เย็นเบิดแล้วบ่จัก ยังฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้อง ลาบไส้อ่อนนี่คือต้มเปื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นซื้อมาหลายค่ะ แต่ทั้งจิ้ม ทั้งจุ ทั้งเฮ็ดลาบเนาะค่ะเนาะ คำใหญ่ๆเนาะค่ะ คำแรก ใส่หมูสับพร้อมพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ นางเอกค่ะ หอมแขก <coughs> มีกับลูกคลิปนะพี่น้อง ซื้อมาหลายค่ะ แต่มันก็แซ่บเด้อค่ะ ยัดใส่แล้วค่ะ หอมแขกกับลาบ แซ่บค่ะ เผ็ดพี่น้อง ลูกโดดลูกน้อยๆนึงก็เผ็ดบัดนี้ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดนะคะ ซอฟต์ๆ หาทิชชู่ก่อนค่ะพี่น้อง ความตั้งใจก็ว่าข้าวเหนียวนี่สิเอามาฮองท้องซื่อๆ นะคะพี่น้องค่ะ นึ่งมาเนาะค่ะเนาะ คิดว่ากินลาบกับผักค่ะ โอ๊ย ขอโทษขออภัยค่ะ พอได้เปิดติบข้าวแล้วก็จกแต่ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง <laughs> ลูกข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ นี่ ได้ผักอันนี้มางามๆ พี่น้องค่ะ ผักชีลาวค่ะ ใบชะพลู <coughs> ผักอีเลิศค่ะ น้ำหมักมาแล้วค่ะ มาแซ่บๆ นำกันนะคะพี่น้องค่ะ บ่ได้กินโดนนะคะ เมนูไส้ หก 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 กินกับลาบ คนดัง มะระค่ะ แซ่บทุกคำพี่น้องคะ <coughs> กินในดอกได้บัดนี้ <coughs> กินลาบใส่กับผักเนาะค่ะเนาะ มันใช้เวลาหย่ำพี่น้องค่ะ ค่ะ สองตอนแล้วค่ะวันนี้ ข้ามเลย กินหื้นๆ เฟื่อนๆ จักบาดนะคะ อ่ะ หัวใหญ่ก่อน กระเทียม เริ่มสิอิ่มแล้วพี่น้องค่ะ ว้า สงสัยหย่ำโดน <laughs> หย่ำเต็มแก้มแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นตุ๋นเปื่อยอยู่นะคะเนาะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ อิ่มแล้วนะคะเนาะ หย่ำโดนโพด เจ็บคางจะตายแล้วค่ะ ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ กำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย